กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพ้อกันแนะนำมือถือเลยราคา 6,000 หลายๆ
6,000บวกลบ
คนจะทำ5,000 แต่เราไม่ทำเพราะว่ามันก้ำกึ่งระหว่าง
ครับ
3,000 กับ
ใช่
6,000 แล้วมันก็จะไปเกือบหมื่นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็เป็นแบบ 36 36 แล้ว
กลางๆดีกว่า
9 9 ก็10,000ไปเลย
ครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นอะถ้าแนะนำไปที่5ไป5ไปปลาย6ไปมันก็จะลงมา5,000อยู่ดีเนี่ยผมเลยแนะนำ6,000 บวกลบดีกว่า
มันจะได้ขึ้นไปอีกได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันราคานี้หมดตัวแรกที่เราจะแนะนำครับเป็น
ใช่ครับ
Samsung Galaxy A16 5G นะครับรุ่นนี้เป็นตัวแรกที่มี
ครับผม
5G ด้วย
ใช่ของซัมซุง
แล้วก็อัปเดตข้ามเวอร์ชัน Android อ่ะ 6 ปี
6 Major Android
โอ้โห สุดยอด แรม 4 นะครับ 6 ปีแต่ทีเนี้ยผมไม่ได้มาซีเรียสหรอกแรม
ครับ
4 คือบางคนอ่ะเขาใช้จนอืดเหมือนแม่พี่อ่ะ
ครับ
ใช้จนมันอืดมากอ่ะแต่ว่าเขาต้องการโอนตังอะไรอยู่อ่ะ
ครับ อืม
ก็ถือว่าเขาเป็นความรับผิดชอบที่ดี ส่วนจะถึงหรือไม่ถึงจะอืดไม่อืดเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่ดีแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับผมรุ่นนี้ก็มากับจอ Super AMOLED นะครับ Refresh Rate 90 Hz เลยขนาด 6.7 นิ้วนะครับก็ถือว่าขนาดนี้เหมาะสมนะครับ 6.7 นิ้วแล้วก็เป็นหน้าจอ AMOLED ด้วย
ซูเปอร์เลยนะ
Super AMOLED
90 เฮิร์ตซ์
พอแล้วนะสำหรับราคานี้
สว่างด้วย 800 nit สว่างจริงๆนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบเคมมาเล่นอะเคมมาใช้ได้จริงเวลาเราใช้เปลี่ยนแอปเปลี่ยนอะไรคือมัน
ครับ
800 nit ที่มันสะท้อนแสงได้จริงอะที่มันโชว์กลางแจ้งได้จริงๆอะ
ครับ ครับผมมากับ MediaTek Dimensity 6300 นะครับซึ่งรองรับ 5G นะครับก็เป็นรุ่นเริ่มต้นที่รองรับ 5G เลยแล้วก็ราคาอยู่ในระดับ 5,000 เป็นเครื่องแรก
ที่มี 5G อะนะ
ใช่ครับ
5G ไม่พอมี Ultra Wide ด้วยป่ะ
ครับผม
ให้มาครบอะ
ก็เข้าไปเรื่องกล้องเลยนะครับก็คือกล้อง3ตัวกล้องหลัก50ล้านนะครับกล้อง ultra wide 5ล้านแล้วก็กล้อง macro 2ล้านนะครับซึ่งก็ถือว่าใช้งานแบบครบๆใช่
แล้วถ่ายสวยด้วยรุ่นนี้อัดวิดีโอได้แบบ 1080p แบบ 30 frame rate
ครับ
ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังกล้องหน้าเนี่ย
กล้องหลัง
13 ล้านพิกเซล 2.0 นะครับถ่ายได้ดีเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบแนวกลางๆของ
ครับผม ครับ
Samsung อ่ะ แล้วก็แบตเตอรี่
5,000 มิลลิแอมครับ
ชาร์จ 25 วัตต์ ก็ถือว่ากลางๆ
ครับ ซึ่งรุ่นนี้แล้วแต่โปรโมชั่นนะบางที่อ่ะเขาไม่ได้แถมหัวชาร์จให้ดังนั้นนะครับเราก็ต้องหาหัวชาร์จอะไรพี่แพม
ฟิวเซอร์ครับ โอ้โห ขอบคุณฟิวเซอร์ครับ
ขอบคุณครับ
หัวชาร์จเป็นไทยแลนด์มอกไทยแต่มาตรฐานโลกนะครับคือชิปทั้งหมดคือตัวท็อปสุดในวงการชาร์จได้เร็วที่สุดแล้วในซัมซุงผมลองมาทุกยี่ห้อแล้วครับ
ครับ ครับ
ซื้อได้เลย
ราคาเท่าไหร่พี่แพม
65 วัตต์อะถ้าตัวแบบชาร์จ MacBook ชาร์จอะไรได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
800 กว่าบาทแต่ใส่โค้ดใส่อะไรก็
ครับ
600-700 สายก็ชาร์จเร็วสุดอะไรเงี้ย
ซึ่งแนะนำก็ซื้อเผื่อไปเลย65 วัตต์เผื่อเอาไปชาร์จอย่างอื่น
ใช่เผื่อชาร์จแล็ปท็อปชาร์จรุ่นท็อปอะไรเงี้ยชาร์จได้แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมแรม
ครับ
4 นะ อันนี้คือข้อสังเกตมันแล้วก็
ครับ ครับ
storage เนี่ยเริ่มต้นที่ 128
628 กิกราคาอยู่ที่ตอนนี้ 5,999
คือมันคุ้มตรงที่มันมี 5G กับกล้อง Ultra Wide เนี่ยแหละเพราะ
ครับ
rate ราคาเนี้ยมันหายากแล้ว แต่ว่าจุดที่ด้อยๆตัวนี้ก็คือว่ามันอาจจะมีความ lag อ่ะเพราะแรมมันไม่ได้เยอะ
ครับ
ตัวอื่นเขาไปเพิ่มแรม
ครับ ไปเพิ่มในแรม6กิกกันหมดแล้ว
6 กิก 8 กิกแล้วแต่ว่าไป
แล้วก็ รุ่นนี้ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าคือเพิ่มเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมาใช่ไหมด้านข้าง
สแกนนิ้วข้างข้างเครื่อง
ครับก็ถือว่า ครบๆนะสำหรับใครที่อยาก
ศูนย์บริการเยอะแยะ
ให้ผู้ใหญ่ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้ไปเรื่อยๆอ่ะนานๆนะครับ
ใช่ โอเคไปรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นนี้พี่แพมน่าจะชอบมาก
โอ้โห รุ่นนี้ ตัวนี้เป็น Infinix Hot 50 Pro Plus 4G นะครับ
ครับผม
รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือว่าตัวเครื่องที่สวยที่สุดละ ผมมาเอาไปให้คนรอบตัวผมจับ มีแต่คนทายหมื่นเนใช่ปะหมื่น up
ใช่
18,000 20,000ยังมี
เพราะมันจอโค้ง
เครื่องมันบางมากเลย 6.8 มิลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันเบานะ 662 กรัมเท่านั้น
ครับ
ในบรรดาตัวเลือกที่เราเสนอมาเนี่ย ในราคาเนี่ยตัวเนี้ยเบาสุด แล้วก็มี IP54 มาให้
ครับ
สเปคมาพร้อมจอ AMOLED 1,000 ล้านสี 120 เฮิรตซ์ความสว่าง
ครับ
550 nit โดยประมาณนะครับถ้า peak ก็ 1,300 6.78 นิ้วเป็น
ครับ ครับผม
Full HD Plus นะครับ แล้วก็มี skill Always On Display ซึ่งเป็น skill ของจอ
อืม
AMOLED อยู่แล้ว ชิปเซ็ต G100 6 นาโนเมตร
ครับ
แรม 8 ความจุ 128 หรือว่าบางช่วงอาจจะได้แบบ
ครับ
256 เลยอะไรเงี้ย แล้วแต่ราคานะครับ
ครับผม
ส่วนกล้องหลังเนี่ย 50 ล้าน f 1.6 โอ้โหรูรับแสงกว้างมากนะครับ แต่ว่าเลนส์มันจะแคบนิดนึงมัน 27มิลลิเมตรอ่ะ ส่วนกล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล 2.2 ครับลำโพงดีที่สุดใน
ครับ
rate ราคานี้แล้ว
ครับลำโพง JBL ด้วย
ใช่ by JBL แต่แล้วอยู่ที่คนชอบนะผมบอกกันแต่ผมชอบตัวนี้มากที่สุดเลย
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็แบตเนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมชาร์จ
5,000
33 วัตต์
ครับ
นะครับ เต็มประมาณ 1 ชั่วโมง 18 นาทีผมจำได้แม่นเลย
ครับ มี reverse
แล้วก็มีระบบบายพาสด้วยหมายถึงอะไร
อืม
คุณเล่นเกมไปแล้วคุณจับชาร์จใช่ไหมมันก็เข้าบอร์ดเลย
ครับไม่ได้ผ่านแบต
มันก็ ใช่ มันก็ทำให้ความร้อนอุณหภูมิเครื่องลดลงเวลาคุณเล่นเกมติดต่อกันเวลายาลานะอะไรนะ
ครับ อย่า ซึ่งตอนนี้แรม8กิกรอม256กิกโคตรเยอะ
ใช่เยอะ
ราคาอยู่ที่ 6,999 นะครับ
ใช่เล่นเกมก็ใช้ได้ดีเลย ROV 60 อะไรเงี้ย
ครับ รุ่นนี้พี่แพมเหมือนเพิ่งจะรีวิวไปนะครับ นั่นก็คือ
ใช่
Honor 200 Smart
อ่า
ในซีรีส์ตระกูล 200 นั่นเองนะครับ ก็มากับหน้าจอ TFT LCD นะครับ 6.8 นิ้ว รองรับ refresh rate 120 Hz นะครับ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 4 Gen 2 นะครับ ที่รองรับ 5G ด้วยนะครับผม กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง depth 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับอยู่ที่
อืม
5 ล้านพิกเซลนะ มากับลำโพงสเตอริโอนะครับ ออกทางข้างบนข้างล่าง แบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ 35 วัตต์ รุ่นนี้พี่แพมเพิ่งรีวิวไปเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตัวนี้กล้องสวยเหมือนกัน แต่ผมว่าสู้ Infinix ไม่ได้ Infinix white balance อะไรฉลาดกว่า
ครับ
แต่ตัวนี้ก็ออกแบบว่าใสเคลียร์เปิดเงากล้องหน้ากล้องหลังเหมือนกัน แต่ผมว่า Infinix อะ contrast สวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้เรื่องความถึก
ใช่ใช่เห็นประโยชน์
มันจะได้เรื่องความถึกความทนนะครับ แล้วก็
เพราะว่า ครับได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP64
IP64 มันอาจจะไม่เท่า realme แต่มันจะได้กระจกจอแข็งแรงมาด้วย
ครับผม
ซึ่งมันจะแข็งแรงมากนะรุ่นนี้ คือคนที่แบบอยากได้จอใหญ่แบตเยอะๆ แล้วถึกๆอ่ะ แล้ว Honor เป็นแบรนด์ที่ทำโหมด soft ดวงตามาเก่งที่สุดในบรรดาแบรนด์ที่เราเอ่ยมาเลยคุณเล่นตอนกลางคืนอ่ะเนเป็นป้าแบบถ่าย
ครับ
TikTok ก่อนนอนอ่ะแล้วมันจะแสบตานะเล่น
เล่น ครับ
Honor ไม่แสบตาเลยมัน
ครับ
dim แสงดีแล้วมันก็จะแบบว่าใส่โหมด circadian soft ดวงตามาดี
ตามันจะไม่ล้า
ตามันไม่ล้า เน้นทน
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์ที่ Honor ใส่มา มันคือฮาร์ดแวร์ที่ดีมาก สังเกตเลยว่ามือถือรุ่นที่มันไม่แพงมากของ Honor อย่างที่มัน DxO ที่ไป test ความถึกมา
ครับผม
เห็นปะ top 1ถึง5แบรนด์ Honor ติดแทบจะหมดเลย แล้วรุ่นไม่ต้องแพงเลยนะ รุ่นถูกๆก็ติดเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่ามันให้ cell cycle แบตมาดี โดยปกติเนี่ย cell cycle แบตดีๆ มันจะใส่ในตัวแบบหมื่น หรือตัวท็อป แล้วถ้าจะให้ประหยัดพลังงานต้องใส่ chipset 3นาโนเมตร4นาโนเมตรคือสถาปัตยกรรมที่ดีๆอ่ะมันถึงจะรวมกันแล้วมันถึงจะประหยัดแบตคือเขาให้พวกวัสดุพวกนี้ใช่
เริ่มต้น ครับ
แล้วเขาแบบเขาเหมือนการันตีเลยคือใช้นานๆได้เลยอะแบรนด์เขามันเหมือนหัวเว่ยอะ
ราคาตอนนี้นะครับก็แรม8 กิกรอม256 กิกนะครับอยู่ที่ 6,999 เหมือนกัน
แต่เขาแถม Smart 9ด้วยนะ ตัวแบรนด์อ่ะ
ใช่มูลค่า 1,600 ก็เอาไปใส่ครบๆผมว่าคุ้ม
ใช่ อืมครบๆเลยคุ้มเลย
ครับ อีกตัวที่ผมอยากเอามาแนะนำพอดีผมเห็นราคามันใกล้ๆกันแต่ว่าอาจจะตกรุ่นไปแล้วใช่ก็คือ
X8
Honor X8B ผมอ่านสเปคแล้วผมว่ามันน่าสนใจมากถึงแม้ว่ามันจะเก่าแล้วนะครับ
อืม โหแต่สเปคมันคือใหม่เลยนะ
ใช่แต่สเปคมันดี
จริงๆอยากไม่อยากให้คิดว่าเก่าหรือใหม่ เพราะว่ามือถือ rate เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณจะไปอัปเดตเยอะมันก็ไม่ได้
ครับ
เอาสเปคที่มันเล่นโอเคอะ
ครับ
ดีที่สุดผมว่านะ
แต่มันก็มีข้อด้อยมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อยู่
อ่า
ส่วนหนึ่งแล้วแต่ใครชอบแล้วกัน
อืมแล้วแต่ใครชอบ
แต่ว่าอันนี้เอามาแนะนำกันนะครับก็คือ Honor X8B ครับหน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้ว refresh rate 90 Hz นะครับสว่างสุดนี่ 2,000 nit เลยแบบพีคนะครับผม
เป็น AMOLED ด้วยนะ
ใช่
จอโคตรสว่าง
ครับแล้วก็มากับชิป Snapdragon 680 อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของรุ่นนี้ก็คือจะรองรับแค่
เล่นเกมไม่เก่ง
4G
อ่า
ไม่ได้รองรับ 5G เหมือนรุ่นเมื่อกี้นะครับส่วนกล้องเนี่ยก็คือมากับกล้อง 3 ตัวเลยกล้องหลัก108ล้านพิกเซลนะครับก็คืออัดมาเยอะมากแล้วก็มีกล้อง
โอ้โห จัดเต็ม
ultra wide ให้
เซ็นเซอร์ใหญ่เท่ากับพวก S21 S22 Ultra
ใช่ f 1.8
ส่วนเซ็นเซอร์1ส่วน 16จึงตัว 67อะเท่ากับ
1 2 1 7
rate กลางๆ10,000เลยนะ
ครับถ่ายรูปสวยด้วยรุ่นนี้
ถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปสวย
กล้อง ultra wide ก็มีมาให้ 5 ล้านพิกเซลนะครับแล้วกล้อง macro 2 ล้านก็คือใช้แบบครบๆส่วนกล้องหน้าเนี่ยพี่แพมก็โหดเหมือนกัน
อืม 50 ล้าน
50 ล้าน
f 2.1 f กว้างด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ ตัวเนี้ยตัวเครื่องมันบางเนี่ยเห็นปะ6.8 มิล
6.8 เท่ากับ Infinix
และเบา 166 พอๆกับไอตัว
ครับ
Infinix แต่ตัวนี้มันจะไม่จอโค้ง
Infinix
แต่มันบางเฉียบเลย
ซึ่งตัวเนี้ยกล้องหน้ามันมีเอกลักษณ์มากเพราะว่ามันเป็นตัว Apple อ่ะ
Island มันคือ Apple
อุ้ยไม่ใช่ มันเล็กกว่าอยู่นะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่
อืม
35 วัตต์ ตอนนี้ราคานะครับในรุ่นแรม8กิกรอม512
อืม
นะพี่
หู512 เลยเหรอ
โคตรเยอะ
โหดมาก
อยู่ที่ 6,999
อืม
ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนการใช้งานแบบไหน
ชอบแบบไหนถ้าชอบบางแฟชั่นกล้องสวย
ครับ
ตัวนี้
รุ่นต่อไปนะครับ
iQOO Z9X
iQOO Z9X
เล่นเล่นเกม ลื่นๆเสถียรเสถียรนะ
ใช่ มากับจอ IPS นะครับ ขนาด 6.72 นิ้ว Refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ค่าสว่างสุดอยู่ที่ 1,000 nit ความละเอียด Full HD แล้วก็ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 6 Gen 1 ซึ่งก็รองรับ
อืม
5G ด้วย กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง depth 2 ล้านพิกเซล แต่รุ่นนี้ถ่ายวิดีโอ 4K ได้
4K ได้
แต่อยู่ที่ 30 เฟรม
ใช่
ครับ แล้วก็กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล
8 ล้าน
แบตเตอรี่อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมเลยซึ่งผมว่าเยอะที่สุดเลยในบรรดาที่เอามาแนะนำแล้วก็
โอ้โหเยอะมาก ใช่ แล้วชาร์จเร็วด้วย
44 วัตต์
เน้นชาร์จเร็ว เน้นแบตเยอะ
ใช่
ตัวนี้ครับ
น่าจะเน้นไปทางเกมเลย
เกมเล่นเกมเพราะว่า 6 Gen 1
ครับ
นะ แล้วก็มี IP64 มาให้ด้วย ตัวเครื่องก็ไม่หนา 8 มิลเอง
ครับผม
200 กรัมนะครับ 5G
ราคาตอนนี้อยู่ที่ 6,799 บาท
อืม
ครับ
เจ๋งเลยนะ
มาที่แฟน Oppo กันบ้างนะครับก็คือ
ครับ
Oppo A3
A3 4G
ครับผม
ตัวนี้มาพร้อมสเปค IPS LCD 90 Hz ความสว่าง 1,000 nit นะครับ 6.67 นิ้วไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเค
ครับ
เพราะโดยปกติเราจะเจอ 6.78 7 อะไรเงี้ย แต่ resolution เนี่ยเขาจะเป็นแค่
HD พัด
HD Plus นะครับ แล้วก็ protection ก็จะเป็น Panda Glass
ครับ
นะครับ
น่ารัก
มี Panda มี Panda นะครับตัวนี้
ครับ มากับชิป Snapdragon 6s Gen 1 นะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน 6 Gen 1 ที่รองรับ 5G
อืม เมื่อกี้
แต่ว่า 6s เนี่ย มันคือรุ่นที่ drop กว่า 6 Gen 1 นะครับ มัน drop ลงมา
อืม
ซึ่งจะรองรับแค่ 4G กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,100 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ รุ่นนี้จริงๆ สเปคอาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ว่า
เน้นถึก
ใช่ แล้วก็สำหรับแฟนๆ Oppo อ่ะเขาน่าจะชอบในรูปแบบไลฟ์สไตล์
UI
UI เอ่ยกล้อง
กล้องสวยๆนวลๆ
ใช่
มันจะไม่เหมือน vivo vivo มันจะ contrast เข้มแล้วก็ตัวเนี้ยมันรองรับ
ครับ
IP 54 มันอาจจะไม่สุดหรอกแต่มันรองรับ
ครับ
Military Grade Standard 810H
ซึ่งเป็นมาตรฐานทหาร
กันกระแทกอะไรพวกเนี้ยมันจะทนหน่อยนะครับตัวนี้
ใช่ไหม ครับ ราคามันก็จะเบากว่าเพื่อนด้วยจากที่แนะนำมานะครับ อยู่ที่ 5,499 สำหรับรุ่นแรม
499
6
อันนี้ยังไม่รวมส่วนลดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้คือราคาปกติเลย เพราะฉะนั้นราคาที่รวมส่วนลดจะต้องไปดูในช่วง 1 1 2 2 3 3 4 4 เนี่ยครับ
มันก็ถูกกว่าไอ้พวกเมื่อกี้เป็นพันเลยนะบางทีอ่ะเออ
ใช่ใช่ รุ่นต่อไปก็คือ Realme C75 นะครับ
C75 เพิ่งเปิดตัวกันไปเลย ไปดูตั้มรีวิวได้นะครับตัวนี้อาจจะเก่งเรื่องการกันน้ำ
สดๆร้อนๆ ใช่
IP69
ครับ
แช่น้ำร้อน แช่น้ำเดือด
ซึ่งเป็น IP 6869 เลยนะพี่แฮมก็คือ
เอา 69 คือโหดสุดแล้วนะ
ใช่ กันน้ำ 1.5 เมตรไม่เกิน 30 นาที ก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับมือถือ rate ราคานี้ เพราะว่าส่วนมากผมไม่เห็นเขาเน้นมาตรฐานอันนี้กัน
IP ขนาดนี้ แต่คุณก็ต้องไปชั่งเอากับไอ้ Honor X7 นะ
ครับ
กับไอ้200 เมื่อกี้ เพราะว่า IP 64อ่ะ6ก็คือกันฝุ่นโดยสมบูรณ์
ครับ
4อ่ะมันคือกันการแบบน้ำสัก
น้ำกระเด็น
ใช่กระเด็นหรือว่าเอาไปจุ่มลงสัก 3 นาทีเซนหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่
แต่โดยปกติอ่ะถ้าเราใช้โดยปกติทั่วไปอ่ะมันคือโดนละอองฝน
ใช่
หรือว่าเราใส่ในกระเป๋าแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์แล้วฝนมันสาดเงี้ยมันกันได้
ครับ
แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปทำอะนะ
ใช่
คือมันแค่กันอุบิเหตุแต่ว่าตัวเนี้ยพอมันมีซีลที่ดีกว่า มันก็กันน้ำได้ดีกว่าพวกแรงดันน้ำอะไรพวกเนี้ยมันก็ดีกว่า
ครับ แต่ว่าถ้าน้ำเข้า
แต่กระจกมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงสู้ไอตัว Honor
ครับ
คุณต้อง weight เอาว่าคุณเน้นกันน้ำมากกว่าหรือคุณเน้นตกกระแทก
อย่างที่พี่บอมบอกไม่แนะนำให้ไปลอง เพราะว่าถ้ามันน้ำเข้าก็ไม่มี <laughs> เราก็ซ่อมเองอยู่ดี
มันก็พัง ใช่
<laughs> มากับจอขนาด 6.72 นิ้วนะครับ เป็นจอ LCD IPS refresh rate 90 Hz ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 690 nit เลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ซึ่งเข้ามากับตัว Armor Shield Glass ด้วยนะ
ก็เป็น military grade standard เวลาเขาทดสอบเนี่ยเขาก็จะไปวิ่งกับรถทหาร
ใช่
แล้วก็สั่นไปเป็นพันไมล์เลยนะ สั่นอยู่ในกล่องนั้นน่ะ
อืม ครับ
สรุปเปิดมาไม่เป็นไรข้างในไส้เละ ข้างในเขาก็โดนออกแบบมาแบบเพื่อ
ครับ
safe การกระแทกได้ดี ซึ่งจริงๆ จะผ่าน military grade เนี่ยมันจะต้อง
แข็งแรง
แข็งแรงและออกแบบทุกอย่างกันแหละ
ครับผม
ซึ่งก็ถึก
ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G92 Max กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ ก็คือกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวเซนเซอร์นั่นแหละ ส่วนกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล
8 ล้านพิกเซล f 2.0
ลำโพงคู่ด้วย แต่ว่าแน่นอนว่าตัวนี้ไม่มีหูฟัง 3.5 เพราะว่าเขาเน้นกันน้ำนั่นเอง แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็รองรับชาร์จไว 45 วัตต์
เยอะมาก
ราคาก็เปิดตัวอยู่ที่ 6,499 บาทสำหรับ
499 บาท แรม 8 ความจุ 128
ครับอุ้ยแรมเยอะด้วยแรม8กิก
ก็ดูเอานะ ไปดูรีวิวแล้วดูเอาชั่งน้ำหนักเอากับพวก
ใช่
Honor
รุ่นต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Xiaomi Redmi Note 13 5G ด้วยนะ
Redmi Note 13 5G
ซึ่งอันเนี้ยราคาจริงๆ มันอาจจะเกินมา rate 6,000 มาขึ้นมา 7 นิดนึง แต่ผมอยากแนะนำเพราะว่าเผื่อไปซื้อช่วงโปรโมชั่น
อืม
ผมว่าราคามันมา
อืม
6 กลางๆ
หก หกหกกลางๆแล้วก็จริงๆ
อืม
แล้วมันลดประมาณ1,000อ่ะพันนิดๆมันต้องมีโค้ดลด3,000แต่คุณไปซื้อมันจะลด
ครับ ใช่
นิดๆอ่ะพันนิดๆอ่ะที่สำคัญตัวเนี้ยพอมันเป็นตัว Redmi Note อ่ะมันจะมีแบบตัวเครื่องที่มันบางอ่ะ7.6
ครับ
มิลเองหนักแค่175 คือ
ครับ
Redmi Note มันจะเน้นแบบจอใหญ่แบตเยอะเนาะแล้วก็ดีไซน์มันจะ
ครับ
sleek อ่ะมันสวยงามนะครับ
สวย ดูอย่างอัตราส่วนหน้าจอปกติแล้วนะครับ ดีไซน์เดิมอะขอบล่างจะหนา แต่เนี่ย
มันสมมาตร
ใช่มันสมมาตรแล้ว
สมมาตรราศีมาเลยนะฮะ
รูกล้องมันเจาะรูแล้วมันสวยมาก
แล้วรูเสี่ยวมี่เวลาเจาะรูเล็กมาก
ครับ
คือถ้าเป็นซัมซุงมันจะเป็นรูติ่ง
ใช่
แล้วถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็จะรูใหญ่ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็น AMOLED ด้วย 1,000 ล้านสีส่วนมากเสี่ยวมี่จะเคลมสเปคจอมาโคตรมหาอลังการเวอร์วังซุปเปอร์ไซย่าล่างสีนะฮะ <laughs> เป็น 120 เฮิร์ตซ์ความสว่าง
ครับ
1,000 nit นะครับ แล้วก็ขนาดจอ 6.67 นิ้ว
ครับ
นะเป็น Corning Gorilla Glass 5 ด้วยนะครับ ก็ให้มาดีพอสมควรนะฮะ ที่สำคัญมี IP 54 แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น Android เก่าหน่อย ซึ่งถ้าคุณซื้อตอนนี้มันอัพได้เป็น 14 แล้วก็เป็น
ตอนนี้ได้เป็น 4 แล้ว
MediaTek Dimensity 6080 แรงพอสมควร 6 นาโนเมตรด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ RAM เนี่ยให้มา 8 Storage 256 เลย ซึ่งเยอะมากๆ หรือถ้าช่วงไหนถูกๆ ก็น่าจะได้ 512 เลยแหละ
แรม 12
ใช่ แล้วกล้องหลังนี่ไม่ธรรมดา 108 ล้านพิกเซล f 1.7 ด้วย
ครับ
เซนเซอร์ใหญ่ 1 ส่วน 1.67 นิ้ว โอ้โห ใหญ่มากในราคานี้ น่าจะใหญ่สุดแล้วอ่ะ คือจริงๆ มันไม่ได้ราคานี้ไง
ครับ แต่มันปรับลงมา
มันปรับลงมามันเลย
มาเลยคุ้ม
แล้วก็ Ultra Wide เนี่ย 8 ล้านพิกเซล f 2.2 หลังๆมา
ครับ
Ultra Wide เนี่ยเขาใช้ได้นะ ตอนเมื่อก่อนนะ Ultra Wide เขาเละๆบุนๆอ่ะ
ซึ่งอันนี้ Ultra Wide ผมว่าน่าจะดีสุดแล้วในกลุ่ม
ใช่ใช่แล้วก็เลนส์ depth 2 ล้านเอาไว้วัดระยะเวลาถ่าย
ครับ
portrait นะ แล้วก็อัดวิดีโอได้ข้อจำกัดนิดนึง 1080p
กล้องหน้ากล้องหลังเลย
กล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 16 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.4 แล้วก็หูฟัง
ครับ
3.5 ก็ยังมีมาให้นะ
แต่ว่าลำโพงออกแค่ด้านเดียว
เรามีลำโพงตัวเดียวเท่านั้น
อืม ครับ
บลูทูธเวอร์ชันก็จะเป็นเวอร์ชัน 5.3 อยู่
3อืม
ไอ้ที่เราพูดมาอย่าง realme อย่างไรมันเป็น 5.0 นะพอเขาไปเน้นความถึกมันจะต้องลดต้นทุนด้านอื่นๆนิดๆหน่อยๆแต่ตัวนี้ให้สเปคบลูทูธมาดีไปเลย
ครับ อื่น
ทั้งที่มันเป็นตัวที่แบบเก่าอะนะ แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 ครับ ชาร์จไว 33 วัตต์ประมาณนี้
ราคานะครับ ก็อยู่ที่เอาแบบไม่ช่วงโปรโมชั่นอยู่ที่
7
7,000 กลางๆสำหรับแรม 8 เลยนะ แล้วก็รอม 256 เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ราคาลงมาอีกก็
รอโค้ด
รอโค้ด
หรือกดลิงก์ข้างใต้เป็นการสนับสนุนคอมเมนต์เราเพราะว่ากว่าเราจะทำข้อมูลได้เราอดหลับอดนอน
ใช่กดใส่ตะกร้าไว้ ใช่ 3 ปี
ใช่จะดูอาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้ดู ตัวต่อไปเป็น Poco M6 Pro นะครับขึ้นชื่อเรื่อง
ครับ
M6 เนี่ย สเปคจัดเต็มอยู่แล้ว
ใช่
มันเหมือนกับซีรีส์ Galaxy M อ่ะ
ครับ
ขายออนไลน์แล้วก็สเปคจัดเต็มอะไรประมาณนั้นเหมือน
ครับ
Xiaomi Note อ่ะ ก็คือบาง 8 หนัก 179 เอง Gorilla Glass เหมือนไอตัวเมื่อกี้เลย ก็คือ Gorilla Glass 5 ด้วยนะครับ มี IP54 ติดมาให้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นจอ AMOLED เหมือนกันด้วย
ใช่
120 เหมือนกันด้วยนะครับ ความสว่างเหมือนกันอีก สูงสุด 1,300 nit หน้าจอ 6.67 นิ้ว แล้วก็ Full HD Plus Gorilla Glass 5 อย่างที่บอกเป็น Hyper OS แล้วด้วยนะซึ่งก็จะมีความเสถียรที่ดีขึ้นนะเมื่อก่อนแฟน
ครับ
Xiaomi ก็จะบ่นๆนะ Poco เนี่ย
ผมว่าเขาหลังๆมาเขาทำ ROM สวยนะ Xiaomi
ใช่ ROM แบบ smooth
ผมชอบมากเลยก็คือฟอนต์ผมได้มีโอกาสใช้ Poco F6 ฟอนต์ Xiaomi เขาสวยมาก
มันโค้งสวยอะ
มันดูเป็นของแพงอ่ะ
มันโปร่ง
ใช่
ฟอนต์มันโปร่ง
แต่ตัวนี้นะครับมากับชิป MediaTek Helio G99 Ultra ซึ่งจะรองรับแค่
Ultra
4G แต่ราคามันก็จะถูกแหละในช่วงโปรมันจะมีเลข 5 ที่ผมเคยเห็นผ่านๆอยู่นะครับตัวนี้มากับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับก็คือกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซลแล้วก็มีกันสั่น
F 1.8
OIS ด้วย
อุ้ยเซนเซอร์ใหญ่เนี่ย1/2.0
ใช่
ก็คือใหญ่กว่าไอ้เมื่อกี้นิดนึงมี OS ในตัวคือมีกันสั่นที่เป็น
ฮาร์ดแวร์
อะไรอ่ะเป็นตัวอะไรมันเลยอ่ะ
ซึ่งแน่นอนว่ามันเนียนกว่าที่ไม่มีแน่นอนเยอะด้วย
ใช่ Ultra Wide 8 ล้านแล้วก็ macro 2 ล้าน
8 ล้านนะครับแล้ว 2 ล้าน
อัดวิดีโอได้ Full HD
Full HD 60 เฟรม
60 สูงสุดสามารถเปิด gyroscope ที่เป็น EIS ได้ด้วยก็คือซอฟต์แวร์กันสั่นที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์
ครับ ก็คือบวกกันเลยทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์
บวกกัน OS ใช่กันสั่นมันก็เลยนิ่ง
ใครที่สาย extreme เนี่ยจะชอบตัวนี้มาก
กล้องหน้า16ล้าน f 2.5 1080p 60 เฟรมเหมือนกันสูงสุด
ผมชอบที่เขาถ่าย 60 เฟรมได้อะเพราะว่าบางรุ่นที่เรายกตัวอย่างมา 5G ยังถ่าย 60 เฟรมไม่ได้ตัวนี้นะครับมากับลำโพงคู่ด้วยเล่นเกมมันมาก
เมื่อกี้ลำโพงเดี่ยวอันนี้ลำโพงคู่
ใช่ก็แตกต่างแล้วมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 ให้นะครับแล้วก็ตัวนี้แบต 5,000 มิลลิแอมที่รองรับชาร์จไว 67 วัตต์
67 วัตต์ไวสุดแล้วใน rate นี้
ไวสุดแล้วใช่
ไอ้รองลงมาก็เป็น45 รองลงไป44อันนี้ 67 100% ภายใน44นาที
ครับ 67 ก็คือ ครับ
ไวกว่าตัวท็อปบางตัว
ใช่แล้วก็แถมหัวชาร์จด้วย
แถมมาในกล่องโอ้สุดยอดฟงฟิล์มแถมมาทั้งเคสแถมมาหมด
ครับ ครับ
ที่สำคัญครับเห็นอันนี้ไหม Fingerprints Under Display เป็น
Under Display
Optical สแกนนิ้วบนหน้าจอเหมือน
Optical
Infinix Hot 50 Pro Plus เหมือนกันให้มาโหดถ้าเกิดว่าคุณลังเลไอ้ตัวนี้กับ
ครับ นะ
Infinix ตัวใหม่เดี๋ยวดูกราฟข้างบนเดี๋ยวเราจะใส่ไว้เป็นแรงของ CPU ที่เนทำว่าอันไหนมันแรงขึ้นแค่ไหนคุณก็ดูตอนนั้นแหละคือความแรง
ครับ ใช่ แรม8 กิก ROM 256 กิกนะครับราคาที่ไม่ได้อยู่ในโปรนะ 6,999 บาทถ้าไม่พอบวกไปอีก1 step นะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่ 8,999 แรม12 ROM 512
ตัวเนี้ยจอสว่างด้วย 1,053 nit จริงๆที่ใช้เครื่องวัดมาซึ่งตามเคลมนะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อคำเคลมกันเดี๋ยวนี้เขาตามเคลมเลยเขาเคลม1,000 nit แบบปกติอ่ะ
ใช่ ครับ ครับ เขามีไปวัด ครับ
เขาวัดได้ 1,053 nit คือ
ครับ
เลยมานิดนึงแล้วลำโพงอ่ะเสียงดีด้วย
ก็ผมว่าต้องรีบนะเพราะว่าเขียนว่า รุ่นใหม่จะมา แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ แต่เห็นมันเปิดตัวกันหลักมันเปลี่ยนชื่อนู่นนี่นั่น แต่รุ่นเนี้ยราคาเนี้ยผมว่าดี รุ่นสุดท้ายแล้วครับ
Tecno Spark 20 Pro 5G ซึ่งถ้าเป็น Tecno ก็จะดี แต่ถ้าเป็นเทคนิคจะผมยิกตาคม รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมหน้าจอเป็น IPS 120 Hz แล้วก็ 6.78 นิ้วพิมพ์นิยม
ความละเอียด Full HD พัดมากับชิป Dimensity 6080 ที่รองรับ 5G ชิปตัวเดียวกันกับตัว
โอ้โหแรง
Redmi 13 5G มากับกล้องหลัง 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล
f 1.8 1ส่วน
เอ๊ะ
1.7 G นิ้ว ความใหญ่ของเซ็นเซอร์ เท่าไอ้ตัว Redmi
ใช่
แต่ตัวนี้จะไม่มี Ultra Wide เหมือน Redmi ต้องเข้าใจนะ
ครับ
เพราะมันราคาไม่ได้สูงเท่า แล้วก็กล้อง
กล้องมาโคร
macro 2 ล้าน f 2.4 อัดวิดีโอได้ 2K นะครับ สูงสุดที่ 30 เฟรม
แต่เขามีฟีเจอร์ LED Flash 4 ตัวนะพี่แพม
ใช้ตัวเดียว กล้องหน้า 8 ล้าน แล้วก็อัดวิดีโอได้ 2K เหมือนกัน 30 เฟรม
ครับ ลำโพงขับเสียงแบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็ไม่มีช่องเสียบหูฟังให้ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไว
ชาร์จ 3 ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ
33 วัตต์ แรม 8 ROM 256 ราคา 6,599
คุ้มเหมือนกันนะ Tecno แต่
คุ้มมัน
Tecno ไม่เคยเข้าเลยนะ
ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจผมว่าและเขา
Tecno คุ้มหลายรุ่น
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำสมาร์ทโฟน 6,000 บวกลบ
ใช่
ปลายปี
ถ้ากล้องสวยสุดนะ ในบรรดาพวกเนี้ย Infinix Hot 50 Pro Plus
50 กว่าพัท
ผมไม่รู้มันไปทำอะไร มันโกรธใครมา Infinix คือมันสวยจริงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเวลาเล่นมันจะแบบ white balance มันสวิงบ้างถ่ายมาเดี๋ยวเข้มบ้างเดี๋ยวอ่อน
ครับ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันโหดจริงอาจอที่ดีๆก็มีพวก Xiaomi จอดี
เสี่ยวหมี
Infinix ก็โอเคได้อยู่ แล้วก็มี Honor จอดีมากๆนะครับ
Honor ครับ
Circadian ถ้าจอสวยๆอ่ะ Samsung
อืม
จอสวยเลยเป็น Super AMOLED อัปเดตนานๆก็จะมีไอ Redmi ตัวเมื่อกี้กับ Samsung
ซัมซุงนานสุดแล้วผมว่านะ
โอ้โห6 ปี
ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะเขาขึ้นชื่อ
ตัวท็อปก็ยังไม่สู้ แต่จะ lag ไม่ lag ก็แล้วแต่เขาอะนะ ส่วนถ้าใครจะเน้นถึกๆ อ่ะ ซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ Honor X7C คุณไม่ได้เอาเข้ามา
Honor
คุณเอา 200 เข้ามาแทน
ใช่เพราะมันใหม่
Honor 200 Smart 5G เพราะมี 5G กับอีกตัวหนึ่ง Realme C75
ครับ
อันนี้คือถึกเลย 2 ตัวนี้คือถึกที่สุดในบรรดาที่เรายกมา แต่ถ้าใครไม่ได้ทำตกทำอะไร คุณชั่งน้ำหนักเอาแต่ละตัวมันจะมีดีมีเสียของมัน
ครับ แล้วถ้าพี่พามซื้อใช้เองล่ะ
ซื้อใช้เองเหรอ โอ้โหพูดยากเลย
ใช่
ถ้าผมซื้อใช้เองนะ
ครับ
ผมมี Redmi เมื่อกี้
Note 13 5G
ใช่ Infinix
Hot 50 Pro Plus
ใช่ A16 เนี่ย
ครับ
ไม่ซื้อใช้เองซื้อให้แม่
จะซื้อให้
แต่ถ้าใช้เองอีกอันหนึ่งอ่ะ
ครับ
ถ้าใช้เองที่เป็นเครื่องสำรองนะผมเอา
ครับ
Honor เพราะผมซีเรียสเรื่องตามากกับ
ครับ
เราเป็นผู้ชายแล้วเราแบบควักนู่นควักมันกระตกกันกระแทกดีอะประมาณนี้
อ่า แล้วก็อย่าลืม
หัวชาร์จ Fuser ครับ คิดอะไรไม่ออกซื้อ Fuser ครับมาตรฐานโลก
ครับ
แล้วก็ผ่านมาตรฐานมอกไทยไป
ครับ
สำหรับวันนี้คลิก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 ติดตามกันด้วย เพราะว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย
ใช่ผมจะแนะนำ rate เฉลี่ยทุก 500 บาทไต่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 ขึ้นไป
ใช่ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ